สามอ่ะอ่ะสองรุมหนึ่งครับสองรุมหนึ่ง สองรุมหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเกียรติเดี๋ยวมันสิออกจากกัน
หมามู
เออมามัวเว้ยมามัว
เออ
หมาหมู่
ว่าหมามูเว้ย
ทายเอายายหาเห็นหัวใจแน่
อันนี้ไปออกเอียง
คนกำลังเฮ็ดเอ
อันนั้นนะไปออกเอียงก็เอียงว่า
กำลังเฮ็ดของโอท็อปอยู่
เออโอทอบโอทอบ
โอท็อปมันโอท็อป
บ่ต้องมาใกล้
โอ้ย
หมากับแมวหยอกกันอยู่
อยากเมาไม่เมาบ่เป็นนี่
นั่นหมาออกเด้อพวกข้ามูนี่ ไอ้จีมันยันกันปึ้งปึ้งปึ้งดีนะเว้ยตัวนึง
ไข่เอื้อเมียว ไหนแล้วแกทำดูสิ
เนี่ยกูเอาหมูออกให้ยัง หมูไปตักไปตักหมูออกจากหม้อไปแล้วยกมาให้แม่เด้อเอาซ่อมมานำ ไปคนเก่งจะไม่เห็นหมูกรอบให้กินอีกไป
บ่ต้องบ่ต้องจิ้มดอกไอ้แมว
เอาจิ้มให้มันมันออกบ่มันออกมันก็ มันมัน
บ่บ่จิ้มก็ทอดได้
มันมัน
เออบ่มัน
บ่บ่อยากให้กินมัน ไปแม่ให้หมูกรอบไปกิน
เบิ่งเขาเฮ็ดหันปานสิมันเขาเฮ็ด
มันแตกมันแตกเวลาทอดอ่ะ เอาจิ้มมันออกมันก็แตกเด้
เออแต่แตก
เออมันแตก
แตก
นั่นแหละทอดก็ได้ไป
ใช้ก็ได้ยินเสียง
เอาเบาดีๆนะมัน
เริ่มแล้ว
มือใหม่ปั้นหัวหลังไม้
ไปทางคุณ เอง อยู่บอกเทวดา
เหมือนทีนดีเขาทาย
ใส่บ่ได้อีหลีบอกอันนี้
ห้ามห้ามดากบิดนะเว้ยไม่
แล้วก็ปากกับดังไปแล้ว
ปากนุ่ม
หวานเปิ้งเปิ้งคุณ
เข้าแล้วเมื่อกี้เข้าแล้วนะ เหลือแต่ดาที่หมดเลย
มัดเงินให้อยู่เงินไหนอยู่
โยนลงตั้ง
เอียนเฮ็ดอย่างนั้นแบมมานี่ มา ให้ไปเอาไปให้ไปเอาไปเอายามึงไปเอาหวีมาให้หยัง หัวเปียกเบิดเลยนี่นะ
โอ้บักขาวนี่มันบ่ยอมเลยบักขาวนี่เว้ย
บ่ขาว
เออ
ถ้าพูดมีขาวอยู่บ้าน
อ่าอ่าลุ่มนี่ก็ เจ้าของที่เขาเล่นนั้นลงไป บ่มันสิขาดเจ้าของมันสิ
ใช่นี่เห็นยังไงกี่
อ้วนเอายางมาดิ
เอาไปเอา
พี่วันยัง
ยางอยู่บ้านไปเอาไปลูกไปไปพี่อ้อมเอายางให้ไปไป
เอายางมาไปแม่พับพุ่มไปไป
หนูชอบผม
เออสวยๆเด้อไป
พี่อ้อมเอายางให้หนูแล้ว
ผม ซื้อจะได้ไปเที่ยวบ่
เออเดี๋ยวขับไปเที่ยวทะเลกัน
นี่ จะเปิดเพิ่ม
เออไปไปไป
บอกพี่อ้อมมาให้ลูก
เดี๋ยวหัวไปแล้วมึง หันมาเปล่า
ปล่อยก่อนมือเนี่ยปล่อยก่อน
เอาสอมมาบ่ล่ะ เนี่ยก็บอกว่าเอาสอมมาน้ำ
ทุกแล้วบ่ต้องมากิน
เอาไปเอาซ่อมอีก
สอมน้ำลูก
ซ่อมซ่อมมันซ่อม
เปื่อยยังเอาแม่ให้ลองชิมมาเด้อเขาที่ไปเอาสอมมา มันยังคือหมูเอาใส่ปากเติมพลัง เอาอย่าเป่ามาทั้งยัง ไปเอาซอมมาแม่งกัดของมือกูอีก
แมว
แม่นอน
เรียบร้อย ตายแล้ว